ผลงานเขานะ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ทางสามคนโฮมเดียวได้เก้าตัวทั้งนก ใช่สบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม เอาสวัสดียามเช้าๆนะ อันนี้ก็เฮาก็ยังอยู่ในป่าคือเก่านะ กับบรรยากาศตอนเช้าทุกคนหนาวๆ ถือว่าบ้านค่อยนี่หนาวนะทุกคนเลยบ้านและบ้านพี่น้องดี หนาวแล้วบ่ บางคนนี่หนาวได้ สองมื้อสามมื้อได้ หนาวนี่ ทางทีมงานเราก็ไปหารถเช้ามาเลยเหลือแต่คอย หากลูกกินนี่หนาว อ่ะวันนี้มานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนทุกคนเลย มาปล่อยแล้วก็แล้วไปเลย บรรยากาศตอนเช้า ตะเวนกำลังจะขึ้น เฮาก็อยู่กับน้องหมาแหละอยู่นำ อีแดง นึ่งข้าวนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ไปหาลัดเช้าคือเขาละ ไปหา นกหายิงกระแตกันได้นี่แหละมากินข้าวเช้านะทุกคน อืมเพิ่นหนาวทุกคนมานี่ ทางคนยังนอนนู้นนี่เหงานอนงุบๆอยู่ อืม ยังไม่หนาว อ้าวข้าวห่อกับสุกแล้วแล้วมันนี่เดี๋ยวเฮาสิมา สายก่อน ยังก็สายเติบแล้วนั่นสุกนะทุกคนเลย หลายฮะโลด สามคนนึงกะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเลย ข้าวบดแดงก็ดอก อ้าวหลังจากเฮา ซอยเขาซอยน้ำอิหยังแล้วเฮาก็ จะได้ไปหายิงแล้วบัดนี้ ไปหาเลาะเสาแถวนี้ละแต่แคมบอดนี่ทุกคนเลย ไปกับหมาตัวนึงนี่ ยามมันไล่กระแตไล่เปิดนะตอนเช้านี่ อีแดงเบิ้ง บ้า โอ้ เบิ้ง ตัวหนึ่งทุกคนนกกระตงโคก เฮาไปหายิงเลาะทางนี้ไปเรื่อยๆ โอ้จะเป็นลมแท้ลมว้าทุกคนเลย เพราะหมูก็ไม่ได้ยิงเนาะแบบนี้นะ ลมแห้งกันแล้วนี่ อันนี้หมูดุดนะทุกคน น่าจะไม่มันมาดุดคืนนี่ ดุดอะไรกินมากระบกแถวนี้ นี่หอยมัน ถือว่าใหญ่อยู่ สามนิ้วกว่า ตัวหน้าเต็มเลยมันดุดนะ โคกระบกนี่ กูใหญ่นี่ จะมากินมากระบกนี่ แม่นี่ที่คนมากินมันกระบอกนี่มันยำกินเช้านี่นะนี่มันดุดแถวนี้นะหมูแรงเขาจะมาหาด่านแถวนี้หมูนี่หมูหมูตัวนึงหมูนะเต็มเลยแถวนี้อ่ะวันนี้เราก็จะได้เลาะมาบอนนะบ่เห็นไปเลยมีแต่ลมลมแห้งแท้แห้งว่าอ่ะเราก็ได้มาฮอตบอลแล้วนะวันนี้ได้ไปเลย
ได้นกตัวหนึ่งกับหนูตัวหนึ่ง
โอ้วิ่งก็ได้หนูถือกลับบ่
ที่ครับกลับมาทางกันยามเลาะมาสิหลังหนึ่ง
หวายบ่
อืมวายตัวหนึ่งกับนกกดตัวหนึ่ง
อืมหมานนะเพิ่นนี่นกกยำนี่ก็มันเลยเนาะเออสิบเอ็ดเลย
อืม
อืมนกตัวหนึงนี่
นกตัวหนึ่ง
ตรงโคก
ตัวโคกตัวหนึ่ง
ยังเหลือแต่ทีมงานเฮาผู้หนึงแต่ละมานะเหลือแต่พระวาดเพิ่นเพิ่นไปก็แต่เช้าพุ่นละแต่ละมาจับนี่เอ้าตอนนี้ก็พระวาดเพิ่นก็มาแล้วจะเพิ่นยามกลับเรามาพร้อมเลยเมื่อตอนนี้กลับนะเจอเจอ
ทาง
พอเพิ่นไปหายิง
เพราะหมูหมูปบก่อนถือขึ้น
หมู
ล่มเลยเขาก็บอกให้เรากินเลย
อ่ะถึงเงาเขาก็มาแล้วเขาก็ให้อยู่ให้กินแล้วบัดนี้ทุกคนเลยกินข้าวเช้าก่อน
บอกบอกกันทางเลยเลย
อันนี้คือผลงานเขานะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทั้งสามคนโฮมเดียวได้เก้าตัวทั้งนกทั้งหนูทั้งกระแตแต่กับก็กับแก้วท่านละยามได้นี่ก็ได้เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดกินก่อนบัดนี้นี่ลาบนกคอกับลาบนกอันนี้แหละพวกกระแตเนี่ยเฮาก็จี้ปิ้งชำลาไว้ย่างข้าวไว้ให้มันแห้งมากินอยู่บ้านนี่ก็
มันเอ้าขามันจอยขางาน
น้อยออกแล้วเนี่ยก็อยู่ในชีวิตแหละเลยก็มัน
จูนะไปซื้อเลยครับเหมือนเกมไม่บอลที่กลับเลยครับ
ไม่ซื้อจากสามโล
ซื้อติดทุกอย่างตื้อกลับเก่านี่พอได้กินอยู่แล้วติดปลา
กลับสิ
เยอะอ๋อเหลือมันแล้ว
จุแล้วก็เท่ากับพยายามน้ำมันนี่เลย
โอ้ปั่นอีกแล้ว เสียงมันบินขึ้นค้อนกันดังเธอเป็นนกกันวูบวูบได้ คอเลย อ่ะวันนี้ก็จีแล้วเป็นที่หอยนะ เดี๋ยวให้ทางทีมงานทำไปจ้วเฮ็ดอยู่ให้กินลาบนก ส่วนหนูนี่ก็คือว่าจี้แล้วก็ จ้วแล้วก็ย่างไฟไว้พอสำลา มาน้ำค้อยน่ะบ่ได้กินน้ำปลานะ
ตัดดินโลด
อืม มีแต่หนูกระแตก็เหาะไปนั้นมาน้ำค้อยแต่เธอเลย อืมเอามาโคโคโคก่อน เสือลาบเฮามีข้าวโคก็ มีเป็นเพราะว่าขาดอันนี้มีได้ได้เสือลาบได้ โคโคนี่ อ่ะเอาโคชุดนี้ก็พอนะนี่ฮะมาตับก่อนมานี่ เอาโคได้ก็ใช้หัวจิเคอร์นำหรือใบมัน ใบหัวจิไข่นะตำข้าวโคก็เฮ็ดทั้งหลายทุกคนเลย นี่ตำแล้วได้ปะนี่ นี่ก็ หนูกระแตก็จ้าแล้วแล้วปะนี่เดี๋ยวแก้วมันปิ้ง
มีไว้
อืม โอ้ทางลาบนกอยู่ อืมอันนี้ก็พักแล้วนะฮะเฮาไปโคอีกก่อนโคมันสุกต้องเอามาลาบนะ นี่เฮาก็โคก่อน ให้มันสุกจักน้อยลงไปเชื่อเครื่องหอมนะ นกก็สามชนิดเนาะนกป่น สามสายพันธุ์มาว่าลาบนี่ก็ อ่ะโคเขาก็สุกแล้วบัดนี้เดี๋ยวเฮาปรุงก่อน ลงไปปรุงเครื่องบัดนี้ ที่ลาบกินละนี่ก็ เก้าโมงสิบโมงละ อันนี้ หม้อต้มน้ำอีก ลายเติบด้วยเลย โอ้หอมมากโลด
มีเต็มโพยพี่น้อง
อ่ะวันนี้ก็สิต้ม ให้น้ำสดต่อนะต้มตับกระแต ตับกระแตตับนกก็ละนี่พวกโขพวกปีมัน เอาตีนี่ก็ วันนี้เราก็สิมาปรุงเครื่องละ นกเอาก่อน เป็นเรื่องที่ใจเข้มนะ สักน้อยเอา โคก็เสื้อเครื่องแล้วนะ เปิดเพชรหรือเปล่า
เออเผ็ดเลย แซ่บ
เพชรกัดเอาตึม เครื่องหอมนี่กัน มีจิมโทยอยู่ เออลาเขาก็ถือว่าแล้วบัดนี้ ถ้าแต่ น้ำสดเฮา ที่ได้มีผักกับทุกคนเลย มีผักหลายกับนี่แห้งแซ่บมันลาบนกยามนี่ อ่ะวันนี้ก็น้ำสดเราก็สุกแล้วเป็นที่หอยนะเริ่มพอดีแล้วบ่ น้ำสดมันนะ อืมแซ่บละ มีผักพร้อมนี่จักผักเลยเนาะ
ผักหูกวาง
เว้ย ไม่เคยกินจริงเธอทุกคน <laughs> เอามากินนี่วันนี้ก็ กับลาบ อ่ะแล้วนะมาทุกคนเข้าเช้า อ่ะจำก่อน เต็มโถ้ยละจำจะกิน
ได้หลายๆคนเนาะ
ลาบนก
อืม อะไรนะครับ หันตะกอนมันละ
เอาละ
โอ้ย
เอาไปดีกว่า
หรือกินเมื่อคืนนี้ นี่มาว่านี่มาฮอดแล้วก็มีบ่ได้กินกินข้าวกับโกย <laughs>
มาเด้อทุกคนเดี๋ยวเช้า
คืนนี้คนละอย่างโลด นี่
โดดพร้อม
โดด พักได้ แซ่บ
ครับพริกเผ็ดขนาดเลย
เบิ่งลองพักนี่ก่อนแต่เกิดมากะ อันให้กินก็กินเท่าเดียวเนี่ย
ลองด้วยแซ่บได้
มันเป็นรสชาติแล้วเลย เอาผัดผัด
มันแห้งพูดเนาะ
น้ำน้อยบ่
ลาบกอยแซ่บ
อ่ะบัดนี้เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มนะเดี๋ยวเฮาสิมา ปิ้งหนูปิ้งกระแตโตอี ย่างจักหน่อยแล้วก็ไปหายามกลับเฮา อ่ะหนูเฮาก็ย่างเป็นแบบนี้แหละเชฟเอาเชฟเอา เดี๋ยวเฮาไปเกือมาก่อนบัดนี้เพิ่นก็เยอะแล้วพู ก่อนเกือมากันเด้พวกปีนกปีเผยละ น้ำสด นี่ นี่ น้ำกไหลหมดพร้อม ก็กินอิ่มแล้วก็เกิดมาต่อเพิ่นกินนี่เพิ่นก็เมย ไปกับพี่ได้พุ่นเนาะไล่ผ้าก่อนไม่ได้ยิงไปเลย มาก็กินหมดแล้วปะนี้ เฮาก็สิได้พักผ่อนแล้วปะนี้นะพักผ่อนจักหน่อยยังไปหายามกลับต่ออีกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงแค่นี้นะก็ขอบใจทุกคนที่ติดตามนะครับส้มเอาไว้พบพ้อเดี๋ยวมาในวิดีโอหน้า